สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ยามมื้อเช้าครับผม ตอนนี้เต้ยลาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ของหมอลำขวัญใจแฟนครับ แมนจักรพันธ์ครับพี่น้อง สิพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ในการเก็บของครับ บ่ว่าสิเป็นพี่ๆ คอนวอยครับ เก็บของเพื่อจะเดินทางไปทำการแสดงอยู่ที่อีกหนึ่งจังหวัด แผนกไผครับ แผนกไผแผนกมันครับพี่น้อง โอ้ บ่หนาวเด้อครับ
หนาวอยู่ครับ
บ่ใส่เสื้อแขนยาว
มาเลยครับ มาเลย
ฮะ คือบ่หาเสื้อแขนยาวใส่
เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนฮ้อนก็
โอ้ แม่นอยู่ครับ มันสิเปลี่ยนเนาะ ครับ
ครับ ไปมาไหม พาไปอะไรลงครับ
ทีมงานอาจารย์นักดนตรีกำลังเก็บเครื่องดนตรีครับ พาพี่น้องไปเบิ่งด้านหลังเวทีครับ พาเบิ่งน้องๆ ครับ เก็บของ โอ้ย หนาว หนาวคักอีหลี ปากสั่นเบิดแล้วครับ เป็นจั่งใดครับผม สัมภาษณ์ได้ครับ หนาวบ่ครับผม โอ้ย เบิ่ง
หนาวครับ หนาวครับ โอ้ ผมมาบ่หนาวหรอกครับ แต่คนอื่นน่ะหนาว ซุมอยู่ใกล้ๆ ผมอะ
เออ หนาวบ่ครับอาจารย์
มันหนาว หนาวเพราะว่ามันลม
มันลม
มันลมครับ บาดนี้อัน
คันบ่ลมมันก็พออยู่อยู่
คือเห็นอันสแตนนี่ยังพวกฉากพวกหยังสิพังบ่ วังลมมาน่ะ
โอ้ มันลมมา มันเป็นตาย้าน
ครับ
มันเป็นตาย้านนะ มัน
ครับ มันคือมันสิล่มนี่แหม
ครับ
คือมันสิพัง
ฉากเนี่ยเนาะ มันสิพังเนาะ
คอนวอยก็ได้ขึ้นมามัด
ครับ วันนี้เดินทางไปไสต่อครับผม อันนี้คือ
มื้อนี้ปิดจ็อบปีใหม่แล้วครับ
อ้ายเราเป็นคนขับรถตู้ครับ เนี่ยขับรถตู้
วันที่ 8 9 จะสิไปบ่หัวหน้าจะให้ไปบ่
<laughs>
งบบ่หลายสิเลยว่า
ไปเบิกเงินไปครับ
หัวหน้า หัวหน้า
เบิกเงินไปครับ
ไป อ้ายไปเบิกเงินไป
<laughs> ไปเด้อปะ เออ ไป ไป
เออ ไปเลย
เออ ครับ เอา อันนี้คุณแม่ครับ อันนี้คือคุณแม่ชวีวันครับ เอาแม่สิกลับแล้วบ่ครับ
สวัสดีค่ะ จะแม่นหนาวคักซะค่ะ
หนาวเท่าใดแม่ ประมาณกี่องศาเอาแม่ว่าเอา
เทิงหนาวเทิงลม
เนาะ เป็นหวัด
หนาวซื่อๆ บ่ลมก็ไคดี
พากันศิลปินพากันเสียงเป็นหวัดเบิดเนาะแม่เนาะ
โอ้ย เจ็บคอ
ครับ เจ็บคอ
หลาย เป็นหวัดลงคอ
รักษาสุขภาพด้วยแม่เด้อ ปีใหม่แล้ว รวยๆ รวยๆ ครับ รวยๆ ครับผม คุณแม่ชวีวันครับ ค่ะ ขันติ อ่ะ พี่น้อง บรรยากาศด้านหลังเวทีครับ ของน้องๆ กำลังเก็บของครับ โอ้ นี่นางเอกเฮา ทางคุณกับพระเอกครับ กำลังเก็บของ เอ้า แม่นหยังล่ะนี่ กำลังเก็บของบ่
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
เอา เดินทางไปไสต่อครับมื้อนี้ ชัยภูมิ
ไปชัยภูมิ
โอเคครับ มีงานที่ชัยภูมิครับพี่น้อง ไป มาเบิ่งบรรยากาศครับ ทางผุ่นควน พามาเบิ่งนางเอกครับพี่น้อง นี่คือนางเอกครับ เอ้า จั่งใด๋เป็นจั่งซั่น
ไปนั่น ไปเต้นอาหารนำมันเขาเจ้า
เจ้าเป็นหยัง นางเอกเป็นบ้า
นี่เป็นบ้า
สาเหตุเป็นหยังคือเป็นบ้า
ถืกพระเอกดาวร้ายรังแกค่ะพี่น้อง
เพิ่นเฮ็ดหยัง เป็นหยังคือต้องตรอมใจ เป็นหยังคือต้องกลับใจที่มาจะเป็นบ้า ถืกฉัตรเพชรเฮ็ดอิหยัง ลงไป
ข่มขืนค่ะ
ข่มขืน
แม่นค่ะ
ไม่ พี่น้อง พอถืกพระเอกฉัตรเพชรข่มขืนโตโกง ข่มขืนเสร็จแล้วนางเอกก็เลยนี่ละสภาพเป็นบ้าครับพี่น้อง
มื้อนี้เพิ่นเล่นแฮงๆ เด้อค่ะ พระเอกโอ๊ต พงษ์พัฒน์เพิ่นเล่นแฮงหลาย เจ็บข้อมือค่ะ บีบ บีบติดจริงจังมาก
ก็ต้องข่มขืนไง
แค้นอะไรมาหรือเปล่าคะ
เออ ก็ต้องข่มขืนไง มันสิขัดขืนบ่ได้เด้ ครับ อันนี้อีกหนึ่งศิลปินครับ นี่น้องจุ๊บแจงคนสวยครับ
เหลืออีกหนึ่งชื่อคือน้องแจงจุ๊บ
เออ แจงจุ๊บ
ยังไม่มีเลย
ครับ ทางนั้นก็คือ
ชลดา
ชลดาคือแม่พญาครับพี่น้อง กำลังสิเก็บของครับ เก็บของ เก็บของไปงานต่อที่ชัยภูมิครับ เนี่ย อันนี้ทางนี้คือเป็นหยังล่ะ โอ้ ล้างหน้าแล้วครับพี่น้อง เช็ดหน้าแล้ว อันนี้คือพระเอกปามี่ พ่อพญาของเขา เอ้า ไอ้ทีมงานศิลปินนางเอกของเขาเก็บของครับ อ่ะ พระเอกฝากผลงานหน่อยเร็ว
ค่ะ สำหรับน้องเก๋ เกวลี หมอลำขวัญใจแฟน ปี 4 ค่ะพี่น้อง ฝากหมอลำขวัญใจแฟนนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ แล้วก็ฝากลำเรื่องฮอยบาปนำเด้อค่ะ แล้วก็ฝากติดตามเบิ่งให้จบเด้อค่ะเด้อ ว่าเรื่องราวเป็นจั่งใด พระเอก นางเอกเป็นจั่งใดนะคะ พระเอกดาวร้าย พระเอกโอ๊ต พงษ์พัฒน์เพิ่นสิโหดร้ายส่ำใดนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ นี่คือศิลปินครับ นางเอกของเรา ไป พาพี่น้องเบิ่ง โอ้ อันนี้หยังเนี่ยครับ อันนี้แม่พญาครับผม
สวัสดีค่ะ
อุไรวรรณ
หนาวแฮง
หนาวแฮงบ่ครับ
เสียงก็บ่มี
เสียงบ่มี
ดีแล้วเบิดเสียงมื้อ
หน้าคือบ่เช็ดคือบ่ล้างเอา
สิไปเช็ดอยู่อันเทิงรถ
เทิงรถ อ๋อ มื้อนี้เดินทางไปไสครับ ชัยภูมิ
ชัยภูมิ อ๋อ เข้าบ้าน
ครับ เข้าบ้านครับ
สองมื้อ สามมื้อ
จักมื้อก็ จักมื้อ
สามมื้อ
สามมื้อ อ๋อ แล้วมีงานต่ออีกมื้อใดครับ
วันที่ 8
วันที่ 8
เพชรบูรณ์
อ๋อ ครับผม อ่ะ ขอบคุณหลายๆ ครับผม มา พามาเบิ่งดาวร้ายครับ นี่นางเอกของเฮาครับ น้องเบล ลิตาครับ
ชักเพชรทำทรงฟ้าว สิไปหาสาวดอกมันยาวบ่
โอ้ ลำก็บ่ถืก
เอา จำบ่ได้เนาะ บ่ได้ออกสากนำกันพี่น้อง ปีนี้
เอา ฝากผลงานของอีหล่าเร็ว
ฝากแหน่เด้อค่ะ ฝากติดตามแหน่เด้อค่ะ ดาวร้ายขวัญใจแฟนแมนจักรพันธ์นะคะ
อีหล่าชื่อหยัง บอกพี่น้องเร็ว
น้องเบลลลิตาค่ะ
เออ
ช่องทางการติดตามและติดต่อ
เออ
เบลลลิตาขวัญใจแฟนค่ะ
เออ
แฟนเพจนะคะเพจก็สิมีเบลลลิตาแฟนเพจ
เออ
แล้วก็เฟซบุ๊กกับเบลลลิตาค่ะ ฝากพี่น้องติดตามเด้อ ติ๊กต็อกกับเบลลลิตาเหมือนกันนะคะ
คิดว่าเช้านี้สิอาบน้ำบ่
อาบแล้วเนาะ ไปอาบอยู่เฮียน
เออ
100 โล
เออ มันเป็นตาเน่าสิ อ่ะ ขอบคุณหลายๆ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ค่ะ อ่ะ พี่น้อง มาเบิ่งดาวตลกของเฮาครับ เฮ้ย มันคือมืดแท้ หันมา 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 ครับ อันนี้คือยายดอนครับ
ฝากชื่อฝากเสียงให้ด้วยพี่น้อง เป็นตลกใหม่ในวงการ
โอ้ย อย่าว่าใหม่ <laughs> เอา เออ เอา ฝากดีๆ เอา
ฝากชื่อฝากน้องเลย
เอา
ฝากเนื้อฝากตัวให้ด้วยค่ะ เป็นตลกใหม่ในวงการ
ครับ ครับ
อาจจะคำเว้าหรือมุกตลกอาจจะบ่ดีปานใดกะฝากพี่น้องเบิ่งแยงสนับสนุนให้ด้วยจ้า
ครับผม ฝากพี่น้องไว้นำกันแล้วกันครับ อันนี้คือยายดอนครับ ดอนจอนจัด โอ้ย แต่เป็นได้ฉายาดีเนาะ ผู้ใดล่ะตั้งให้ ตั้งเอง เอาตั้งเองครับพี่น้อง
หลายวงโหด
โอ้ย เอาอยู่หลายวงนั่นล่ะ คือประสบการณ์ครับ
ขอบคุณครับ
ประสบการณ์ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่น้อง
น้องดาทำหาย
มา พาพี่น้องมาทางพี้ครับ
ตรงไหนที่มันไปบ่อยๆ
ไม่ ตะเว็นขึ้นแล้วพี่น้อง ฝากไว้นำแน่กันแล้วกันครับพี่น้องครับ หมอลำขวัญใจแฟนครับ แมนจักรพันธ์ครับพี่น้อง ฝากไว้นำอีกจักหนึ่งวงครับ นี่พระเอกของเฮาครับ พระเอกแมนจักรพันธ์ครับ หัวหน้าวงผู้นำทีมงานครับ ฝากพี่ฝากน้องครับผมพี่น้อง
พี่น้องครับ ฝากไปเด้อ ขวัญใจแฟนครับพี่น้อง มีบุญมีงานเอิ้นหาได้ครับผม ราคาบ่เป็นคือจั่งเพิ่นซากัน 300,000 กว่า มันบ่ใช่
โอ้ เพิ่นซาปานนั้นบ่
เพิ่นซา เออ เพิ่นเพียง 300,000
อันนี้
200,000 อ่อนๆ ก็มา
เออ 200,000 อ่อนๆ
แม่น
บ่ว่า คัน บ่ว่าไกล
คันเฮียงใกล้ก็มา
อ๋อ ครับ
ก็ 200,000 บ่เกิน 25,000 ก็มา
ครับ พี่น้องฝากไว้เด้อครับ หมอลำขวัญใจแฟนครับ แมนจักรพันธ์ครับ ไปไสครับมื้อนี้
มื้อนี้บ่ครับ ไปชัยภูมิครับ
ไปชัยภูมิครับพี่น้อง เดินทางไปทำการแสดงอยู่ชัยภูมิต่อครับ บัดนี้ก็สิยาวเลยเนาะ บัดนี้เนาะ ช่วงปีใหม่ครับ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ
ว่างอยู่เด้อ
พี่น้อง นี่แหละครับ หัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงานครับพี่น้อง บรรยากาศครับในงานครับ โอเคครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศในงานเสร็จสิ้น ฝากไว้นำอีกหนึ่งวงครับ หมอลำขวัญใจแฟนแมนจักรพันธ์ครับพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกำลังสิปลงคายอ้อครับ ยกอ้อยอคูกำลังปลงครับ ครับ โอเคครับพี่น้องครับ ไว้เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับผมพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนครับที่เข้ามารับชมรับฟังครับผม ฝากไปนำแน่แล้วกันครับ หมอลำขวัญใจแฟนแมนจักรพันธ์ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ